สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ คุณครูมริวรรณภูขาวค่ะครูเอค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเจอกันในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเด็กดีมีวินัยค่ะ วันนี้ครูเอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ที่วางอยู่ต่อหน้าคุณครูเอนะคะ ตัวนี้เป็นเพียงบางส่วนนะคะ ที่เป็นของใช้ของตัวเองนะคะ ให้ผู้ปกครองเตรียมมาให้เด็กๆเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นที่นอนนะคะ ขวดน้ำนะคะ แก้วน้ำนะคะ เจลแอลกอฮอล์ฉบับพกพานะคะ และสำคัญคือแมสนะคะเด็ก มีแปรงสีฟันนะคะ มียาสีฟันนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นดินสอ เป็นสีนะคะ หรือว่าดินน้ำมันตัวนี้นะคะ ให้เด็กๆให้ผู้ปกครองเตรียมมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปพบกับคุณครูนกในหัวข้ออื่นๆได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ นางสาวจิรพรจิติรบำรุง หรือครูนกค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา วันนี้คุณครูนกจะมาแนะนำเกี่ยวกับสัญลักษณ์นะคะ เด็กๆทุกคนยังอ่านหนังสืออ่านชื่อตัวเองไม่ออกนะคะ ก็คุณครูก็จะใช้สัญลักษณ์แทนชื่อของเด็กๆค่ะ สัญลักษณ์เป็นยังไงคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็น รูปต่างๆ เช่นของใช้ รูปสัตว์ เป็นตัวอักษรก็ได้ค่ะ หรือตัวพยัญชนะก็ได้ แต่ของห้องคุณครูเป็น สิ่งของเครื่องใช้ค่ะ เช่นรถ เครื่องบิน เรือ โคมไฟ พัด นาฬิกา จาน และกล่องสีนะคะ และอื่นๆ ตามแต่ที่ห้องครูประจำชั้นของตัวเอง ได้กำหนดไว้ สัญลักษณ์นี้จะติดที่ตรงไหนบ้าง 1. ที่แก้ว 2. แปรงสีฟัน 3. ตู้ที่นอน ชั้นวางรองเท้า และ สมุดงาน ใบงานของเด็กๆนะคะ เวลาเด็กๆทำงานคุณครูก็จะปั๊มสัญลักษณ์ให้แทนชื่อเด็กนะคะ คุณครูก็ขอแนะนำเกี่ยวกับสัญลักษณ์เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเด็กๆเจอกับคุณครูเอื้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ คุณครูชื่อนางสาวจันจิราขุนทองครูเอื้อมค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสาธิตการเก็บของเข้าที่นะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆเดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเจอกับตู้เก็บที่นอนแล้วก็กระเป๋านะคะ เด็กๆก็สังเกตดูที่สัญลักษณ์ตัวเองเลย สมมุตินะคะ เด็กชายรัติพัฒน์อยู่สัญลักษณ์ก็คือเลข1นะคะ เด็กๆก็เก็บไปเลยที่นอน แล้วก็กระเป๋านะคะ เก็บในชั้นตรงนี้เลย ค่ะเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเก็บรองเท้านะคะ รองเท้าเด็กๆก็จะเดินเข้ามาจากในห้องเรียนแล้วก็จะเจอชั้นวางรองเท้าอยู่หลังห้องนะคะ เด็กๆก็มาสังเกตที่สัญลักษณ์ตัวเองเลย รัติพัฒน์นะคะ อยู่ช่องหนึ่งเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าห้องน้ำที่ถูกวิธีนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่หลังห้องเรียนแบบนี้นะคะ แบ่งเป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายค่ะ สมมุติการเข้าห้องน้ำของนักเรียนหญิงนะคะ โดยเด็กๆจะเปิดประตูก่อน ล็อกประตูให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นั่งทำธุระของตัวเองนะคะ เมื่อทำธุระเสร็จแล้วให้เด็กๆฉีดน้ำที่สายฉีดนี้นะคะ แล้วก็กดชักโครกไปหนึ่งที แล้วก็ดูก่อนว่าสะอาดดีหรือยังค่ะ ถ้าสะอาดดีแล้วเด็กๆเปิดประตูเลยค่ะ เปิดประตูเสร็จไปล้างมือนะคะ ล้างมือที่อ่างล้างมือ กดสบู่ด้วย ล้างจนไม่มีฟองเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วปิดก๊อกน้ำให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าห้องเรียนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวฐานิดาเนินแสงครูจิ๋มนะคะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียนกันนะคะ ก็จะหมายถึงการที่ให้เด็กๆรู้จักกฎ ระเบียบ กติกา การสร้างข้อตกลงให้กับเด็กๆนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนั้นรู้จักมีวินัยในตนเอง วินัยต่อผู้อื่นด้วยค่ะ ก็และรู้จักการรอคอยลำดับก่อนหลัง แล้วก็เล่นแล้วเก็บค่ะ และก็รู้จักเก็บอุปกรณ์เวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียนให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ข้อ1 การไม่วิ่งเล่นในห้องเรียน ข้อ 2 ช่วยการรักษาความสะอาดของห้องเรียนกันด้วยนะคะ ข้อ 3 เล่นแล้วเก็บค่ะ ข้อ 4 ไม่ส่งเสียงดัง ข้อ 5 พูดจาไพเราะ ข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กพูดจาไพเราะ แล้วผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูเด็กๆนะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆปฏิบัติตามคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ